ครับนี่เป็นวิดีโอรีวิวน้ำยากัดบูทนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาซักในตัวครับ สามารถซักแห้งได้ซักเปียกได้ครับ ผสม น้ำนะครับ ซักได้เลยครับ ใช้แป้งคนอ่อนหรือจะแป้งคนแข็งซักได้เลยครับ ถ้าเป็นซักแห้งนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นพวกผ้า NMD อย่างเงี้ยแป้งคนอ่อนธรรมดาซักได้ครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูเม็ดโฟมนะครับ ก่อนทำความสะอาดนะครับ มันจะมีคราบดำๆเป็นลาคราบดำเกาะครับ รอดูครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูครับว่ามันจะสะอาดไหมครับ วิธีใช้นะครับ ใช้แปรงนะครับ บีบน้ำยาใส่แปรงแล้วก็ให้เอาแปรงมา แต้มแต้มน้ำยาไว้ รอบๆจุดที่เราจะกัดนะครับ เออ สำหรับ NMD ตัวนี้ก็มันคราบมันเหลืองนะครับ มันถือว่าเหลืองนะแบบเนี้ย เราก็เอามาแต้ม ทั่วๆเลยครับนะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ ต้องแดดจ้าๆนะครับ แดดประมาณเนี้ยพอดีเลยครับ ประมาณสักสามสิบนาที คราบแค่เนี้ยได้ก็จะสบายครับ สบายสบายนะครับ แต่คนเห็นนะครับ ซักยังไงก็ไม่ออกแน่นอนครับ ท้อนะครับนะครับ เห็นคราบขนาดนี้นะครับ เราดูครับผม เดี๋ยวผมตัดให้ดูครับ ว่ามันจะมาเป็นแบบไหนครับ อีก ยี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวผม มาเช็ดมาขัดให้ดูครับ
บีบแค่สามครั้งแป๊บๆเท่ากับเม็ดถั่วเขียวครับ เช็ดเช็ดเดี๋ยววันที่อีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวผม ทำการขายนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตอยู่ในระหว่างทดลองสินค้าก่อนนะครับก่อนขาย เพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะเอาให้ขายก็ขายไปหมดนะครับ ไม่ได้ลองเองนะครับ นี่ก็คือการลองเองนะครับ แต่ก็พอสมควรแล้วครับลองมาหลายคู่แล้วก็คือโอเคครับตรงนี้ก็เลยมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นะครับ หลังจากเรา เราไอ้ทาครีมนะครับครีมกัด นะครับ น้ำยากัดทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมันไปตากแดดครับ นะครับตากแดดจัดๆแบบนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึง สองชั่วโมงแล้วแต่สะดวกนะครับ แดดจัดๆประมาณ สามสิบกว่าองศานะครับพอดีมากนะครับ กัดออกมันจะได้ออกไวๆครับเขาบอกว่ามันต้องใช้แสงนิดนึงครับ ถ้าไม่มีแสงนะครับ กัดยากครับ เมื่อวานนี้ผมกัดขนาดกัดตอนเย็นยังออกเลยครับเนี่ยตอนนั้นผมเช็ดแล้วผมกัดอีกรอบสองนะครับ สังเกตได้ว่าจาก สีที่แบบว่าออกดำๆคล้ำๆและรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าเก่าอะครับ กลับมาเกือบใหม่ได้เลยนะครับ เกือบใหม่รอดูรอบอีกรอบวันนี้ครับ ว่ามันจะใหม่ไหมครับ รอติดตามชมนะครับ
นี่ครับผลงานของน้ำยาหลังจากกัดไปได้สองรอบครับ ดูพี่เดี๋ยวผมขัดออกให้ดู อย่างโคตรใหม่อ่ะ จากไอ้ดำๆแร่ๆนะครับ ดู จากเหลืองๆอะครับ ไม่เหลืองเลยทีเนี้ยขาวโบ๊ะ เหลือแต่จุดเนี่ยจุดที่มันเป็นลายยังไม่ออกเท่าไหร่นะฮะ กัดอีกรอบสองรอบ แล้วแต่จะสะดวกเลยครับน้ำยาถูกๆเองแค่ร้อยเก้าเก้า กัดได้ประมาณสิบยี่สิบคู่ถ้ากัดทีละสี่ห้ารอบนะกัดงานหนักๆแบบเนี้ยหนักจริงครับเอามาแรกๆโอ้โหคิดว่ามันมันจะไม่ออกด้วยซ้ำครับ ก็ไม่คิดว่าน้ำยามันจะใช้ได้นะครับ <laughs> น้ำยามันจะกัดได้ขนาดนี้นะครับ <coughs> ดูครับ ผมขัดน้ำยาออกนะครับผมไม่มีผ้าเศษอ่ะถ้าเอาผ้าเศษผมก็คงเป็นเสื้อ เดี๋ยวล้างน้ำเสร็จเดี๋ยวเอาให้ดูครับมัน มันขาวโบ๊ะขนาดไหนครับไม่ถึงแบบว่าใหม่เลยแต่แบบว่าออกนะครับ ในจุดที่แบบว่าเหลืองๆอะครับที่แบบน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยเอามาทีแรกๆพอเอามากัดน้ำยาครับ ดูครับ สองรอบพี่ อีกรอบนึงนะใหม่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเทียบไอ้ให้ดูครับว่ากะก่อนซักกับก่อนขัดก่อนกัดกับหลังกัดเป็นยังไงครับ คลิปนี้คือคลิปจุบ เดี๋ยวตัดต่อให้ดูวันโอ้อีกวันสองวันนะครับ จัดไปครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ